อ่ะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับก็ เชื่อมเสร็จแล้วล่ะนะครับเชื่อมเสร็จละ เชื่อมเสร็จอีกแต่พ่นสีนะครับนี่พ่นสีเก็บงานนะครับทำโต๊ะขายของตลาดนัดนะครับ อ่าที่ทำนะครับก็ทำความยาวของโต๊ะสามเมตรนะครับ ทำเป็นโต๊ะรูปตัว L นะครับ เดี๋ยวผมพ่นสีผมอันนี้แล้วเสร็จแล้วจะประกอบให้เบิ้งนะครับว่ามันจะออกมารูปร่างลักษณะแบบใดนะครับ ส่วนวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยซื้อเหล็กเบิดอยู่สี่ร้อยสี่สิบบาท นะครับ ได้โต๊ะความยาวสามเมตรแล้วก็ได้รูปตัว L ด้วย อ่าช่วงตัว L หันยาวอยู่เก้าสิบเซนนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอสีแห้งนะครับรอสีแห้งเดี๋ยวผมประกอบให้เบิ้งอ่ะครับเดี๋ยวสีแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวผมประกอบให้เบิ้งนะครับพี่น้อง อ่า นี่นะครับการประกอบก็ไม่ยากหรอกนะครับ นี่นะครับเหยียบไว้จากน้อยนะครับพอหอสีดึงออกเพราะว่ามันเป็นเหล็ก เหล็กแบบเหล็กอ่า เหล็กกล้องนะครับว่าเป็นเหล็กกลม นี่นะครับพี่น้อง ดึงออกก็ดึงออกแค่นี้นะครับพี่น้องไม่ยากนะครับ ครับจะจืดผมวางไว้ก่อน นี่นะครับอ่า อ่า ลงลงไปนะครับ อ่านะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้มาต่อนะครับนี่ อ่า ใส่เหล็กอยู่แค่สี่เซนนะครับพี่น้อง บ่ได้ใส่เหล็กหลาย นี่นะครับ ปึ๊บนี่ นี่นะครับประมาณนี้ ปึ๊บ นี่ จัดทรงจัดอย่างให้มันเข้ากันซื่อๆนะครับ ผมเฮ็ดเมื่อวานนี้นะครับเมื่อนี้ก็มาเฮ็ดเพิ่มคือว่า เมียอยากได้เป็นแบบอ่า อันนั้นนะครับแบบ แบบที่สามารถว่าเราไปตลาด สองเมตรเราก็สามารถลงได้อย่างสิไหมครับ นะครับก็เลยต้องเฮ็ดตามคำสั่งนะครับนี่ นี่นะครับพี่น้อง ส่วนตัวนี้ก็มานี่อีกนะครับ เห็นเนาะอันเม็ดนึงผมมาเลยผมลืม อ่านี่นะครับ อ่า นี่นะครับ อ่ะมันสามารถเลื่อนได้นะครับพี่น้องขยับได้ นะครับ นี่ครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับนี่คือสามเม็ดนะครับนี่ จัดทรงได้นะครับเราอยากได้ อ่าตรงจังไหนจัดได้เบิดนะครับ นี่ นี่นะครับแท่นวางสามเมตรพร้อมตัว L นะครับ บัดนี้ก็คือตัวนี้คือตัว L ของมันนะครับ เพราะว่าเพื่อเราอยากวางของหลายนะครับเอา อืม ผมลำผิดแล้วบัด <laughs> โอ้ยประกอบทางนี้ผิดนะครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไหมเอาไหม อ่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย นะครับ เพราะว่า ใส่ละผมเบิ่งก่อนตัวกลาง โอ้ตัวนี้เออถืออยู่ถืออยู่นะครับผมใส่หูมันผิดซื่อๆ ถือข้างอยู่ <laughs> ใส่รูผิดใส่รูผิด อ่ะนี่นะครับ แล้วส่วนตัวนี้ อ่าตัวนี้ก็สิมาประมาณนี้ นี่นะครับ ช่วง L ช่วงช่วงที่มันงอเนี่ยคือผมเอา ออกมาเก้าสิบเซนนะครับ มันก็สิอยู่ในอ่าย่านของสามเมตรนะครับของตลาดที่สามารถเอาลงได้ โอ้เสี้ยนเหล็ก นี่นะครับ อ่ะ ออกมาประมาณนี้นะครับพี่น้องสลับ โต๊ะวางขายของตัว L นะครับ สามเมตรมีตัว L นะครับประมาณนี้ นะครับ แข็งแรงครับพี่น้องบัดนั้นเราก็ใส่อ่า ฝากไม้ปูนะครับปูนี่นะครับตัวนี้ก็ปูมานี่ปูนี่นะครับ อ่ะนี่นะครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับใส่เหล็กขนาดนี้แหละนะครับ เหล็กกาวไนนะครับ ผมซื้อมาจากบ้านผือเส้นหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ สี่เส้นก็สี่ร้อยสี่สิบบาทแค่นี้นะครับงบ งบในการเฮ็ดนะครับบ่รวมลวดเชื่อมเด้อนะครับลวดเชื่อมก็ใส่เบอร์กี้เส้นนะครับนี่เฮ็ด ครับให้พี่น้องได้เบิ่งประมาณนี้นะครับอ่าเป็น ไอเดียนะครับเป็นเทคนิคผู้ใดขายของตลาดนัดคือกันก็ได้เอาไปปรับใส่เอาไปเฮ็ดนะครับ อ่าครับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ